ศีลธรรมได้รับการจรรโลงให้เฟื่องฟูในชุมชนต่างๆบนเส้นทางพระผู้ปราบมาร จากการปฏิบัติศาสนกิจด้วยความทุ่มเทของพุทธบุตรธรรมยาตรา ดังเช่นครั้งนี้ที่ออกรับบิณฑบาตในอิริยาบถที่สงบเสงี่ยมสง่างามน่าเลื่อมใส ได้สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่ชาวพุทธในชุมชนต่างๆและสร้างการเห็นอันประเสริฐเป็นที่ประจักษ์สู่สายตาผู้คนจำนวนมาก ในขณะเดียวกันวิถีปฏิบัติของชาวพุทธที่เรียบง่าย ได้สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่มีอยู่เต็มหัวใจ ชาวพุทธในพื้นที่นี้พร้อมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในชุมชนของตน โดยมุ่งหวังให้มีเนื้อนาบุญหมู่ใหญ่มาโปรดอยู่เนืองนิด การที่พุทธบุตรธรรมยาตรามาปฏิบัติศาสนกิจเป็นเนื้อนาบุญครั้งนี้จึงสร้างความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง
วันนี้ก็มีความแบบ ปลื้มใจดีใจแล้วก็แบบ ไงพระเยอะอ่ะก็ใส่บาตรกันด้วยความเต็มใจทุกคนเราก็ทำบุญแบบเราก็ดีใจที่ได้กุศลถึงส่งบุญถึงพ่อแม่เราที่ล่วงลับไปแล้ว ในโอกาสหน้าถ้ามีมาแบบนี้ ญาติโยมทุกท่านทุกคนแถวนี้ก็ยินดีทำบุญจ้ะ
เราหาโอกาสอย่างนี้ใส่บาตรหน้าบ้านเราเนี่ยพระเยอะๆเงี้ยหายากมาก เราก็ดีใจครับที่ได้มีพระมาบิณฑบาตหน้าบ้านเรามาโปรดเรา ก็ปลื้มใจเราได้ทำบุญเราก็ได้นึกถึง บรรพบุรุษของเราว่าเราได้ทำบุญใหญ่ท่านจะได้รับ มากกุศลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้เชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาของเรานะครับ ทำดีได้ดีแน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเราทำเนี่ยเราได้แน่นอนครับ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ มีความสุขครับ
ก้าวย่างสู่ความสำเร็จในการสืบสานภารกิจบนเส้นทางพระผู้ปราบมาร มีที่มาจากความมุ่งมั่นของพุทธบุตรธรรมยาตรา ที่หยัดสู้อย่างทรนงองอาจในการประกาศพระศาสนา โดยใช้วันเวลาอันทรงคุณค่าให้เป็นไปเพื่อการบำเพ็ญสมณธรรม ขณะทำหน้าที่เนื้อนาบุญนำพาสาธุชนทำกิจกรรมเชิดชูพระพุทธศาสนา ทุกกิจกรรมล้วนเป็นไปเพื่อการสืบสานศรัทธาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในชุมชน พร้อมกันนี้เพื่อประมวลบุญทุกบุญถวายบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ในเส้นทางของท่านด้วยความกตัญญูกตเวที ตลอดระยะเวลาในการสืบสานภารกิจธรรมยาตรา พุทธบุตรทุกรูปได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อมหาปูชนียาจารย์พระผู้ปราบมาร บนเส้นทางแห่งการค้นพบวิชาธรรมกาย ด้วยการสานต่อมโนปณิธานของท่าน และสืบสานภารกิจเพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่การหลอมรวมความศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธ รวมถึงวัยรุ่นยุคใหม่ ที่มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยความสามัคคี โดยมีต้นแบบที่ดีคือพุทธบุตรธรรมยาตราที่มาปฏิบัติศาสนกิจเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อเป็นแบบอย่างให้เกิดการปฏิบัติเป็นแบบแผนสืบต่อไปในภายหน้า และเป็นการรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมปฏิบัติต่อศาสนสถานใกล้บ้าน ซึ่งเป็นบุญยสถานที่รวมใจชาวพุทธทุกยุคทุกสมัย ทำให้ผู้คนทั้งหลายได้เกิดแรงบันดาลใจในการประกอบคุณงามความดี พร้อมกันนี้จะได้หันมาใส่ใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น กิจกรรมเชิดชูพระพุทธศาสนาในโครงการธรรมยาตราประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ก็ด้วยการสนับสนุนของชาวพุทธทุกฝ่าย ที่เข้ามาทำนุบำรุงศาสนสถานด้วยความสามัคคี เป็นการสร้างต้นแบบที่ดีโดยมีพุทธบุตรธรรมยาตรามาปฏิบัติศาสนกิจเป็นเนื้อนาบุญให้เห็นเป็นตัวอย่าง ซึ่งได้นำไปสู่การปฏิบัติตามด้วยความชื่นชมยินดีของพุทธบริษัทสี่ในชุมชน
ในการมา บำรุงวัดหรือพัฒนาวัดในครั้งนี้นะคะ ก็จะช่วยรักษาศาสนสถานให้มีอายุยืนนานนะคะ ชนรุ่นหลัง รุ่นลูกรุ่นหลานเราเงี้ยค่ะเขาก็จะได้มาสืบทอดศาสนสถานนี้ให้อยู่ไปอีกนานเท่านานนะคะ
จิตใจสงบร่มเย็นค่ะที่ได้มาทำตรงนี้แล้วเราก็ได้บุญเพราะวัดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชนจะต้องเข้ามาแบบทำกิจกรรมในหมู่บ้านในสังคมในส่วนรวมอะค่ะแล้วเราก็ได้บุญจากการทำตรงนี้ด้วยค่ะ
เห็นความร่วมแรงร่วมใจของทุกส่วนนะครับ เป็นบุญกุศลครับ แล้วเราก็ได้สะสมบุญไปด้วยครับ แล้วก็เป็นการช่วยบำรุงพระศาสนาไปอีกทางหนึ่งด้วยครับ ให้ศาสนาดำรงอยู่ได้นานๆครับ
ก็มาช่วยกันทำความสะอาดก็ทุกคนก็ตั้งใจทำดีครับผมทำแล้วก็มีความสุขนะครับเห็นที่เห็นวัดสะอาดขึ้นจากที่มันเคยสกปรก พอสะอาดขึ้นทุกคนก็สบายใจครับได้บุญกันทุกคนเลยนะครับ
ความสามัคคีที่เกิดขึ้นทำให้วัดวาอารามเปลี่ยนแปลงไปในด้านความสะอาด จากที่สะอาดอยู่แล้วก็สะอาดยิ่งขึ้นจากการร่วมแรงแข็งขันร่วมกันทำนุบำรุงศาสนสถานให้คงความงดงามสงบร่มรื่นและเป็นการยังบุญกุศลให้แก่ผู้ปฏิบัติสร้างความสุขทางใจให้เกิดขึ้น
มาพัฒนาวัดก็เราได้หลายอย่างนะคะ ได้ทั้งระเบียบวินัย ได้ทั้งบุญกุศลที่เรามาทำแล้วก็วันนี้ที่เรามาทำนะคะ มีกวาดล้างวัด กวาดโบสถ์ช่วยเก็บขยะเก็บใบไม้ที่อยู่รอบวัดนะคะ ก็ได้บุญกุศลอย่างเยอะแล้วก็บุญกุศลที่เราทำครั้งนี้นะคะ ได้นำไปเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนพี่น้องแล้วก็คนทั้งหลายอะค่ะ
การสืบสานภารกิจธรรมยาตราตามเส้นทางพระผู้ปราบมาร ได้หลอมรวมใจพุทธบริษัทสี่ในพื้นที่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ถือเป็นสัญญาณแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นในชุมชนต่างๆ สร้างความปลื้มปิติให้ขยายออกไปในวงกว้าง คุณงามความดีทั้งหมดนี้มีที่มาจากความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธทุกฝ่าย และความทุ่มเทของพุทธบุตรธรรมยาตราที่มาปฏิบัติศาสนกิจเป็นเนื้อนาบุญ หนุนเนื่องความเจริญรุ่งเรืองสู่พระพุทธศาสนา
อยู่บริเวณใกล้เคียงค่ะวัดเทพพลก็เลยได้มีโอกาสมาช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดวัดค่ะก็รู้สึกว่าปลื้มปิติมากค่ะที่ได้มามีส่วนร่วมทำกิจกรรมกับพระธรรมยาตราในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ชักชวนชุมชนรอบวัดนะคะให้มาทำกิจกรรมร่วมกันช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ
ท่านมา ทำความเจริญนะครับทำความเจริญให้กับวัดของเราปีต่อๆไปหรือทุกๆปีก็ได้นะครับเรียนเชิญนะครับยินดีล้อมรับนะครับ
ความปิตินี่นะคะ มันเริ่มตั้งแต่วันแรก แล้วมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะทำให้เราเนี่ยแบบมีกำลังใจแล้วก็ที่ทำความสะอาดนะคะ ก็มีกวาดลานวัดนะคะ กวาดศาลาวัด แล้วก็มีทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ มันเป็นการล้างจิตล้างใจนะคะ มันปลื้มปิ่มมันปิติ มันแบบโอ้โหรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยรู้สึกว่ามันใสสะอาดขึ้นเยอะค่ะ รู้สึกว่าเป็นคนดีเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยอะค่ะ
พระพุทธศาสนาได้รับการจรรโลงให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยความสามัคคีของชาวพุทธทุกฝ่ายที่มาบำรุงรักษา และได้ร่วมกันทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานตามวัดต่างๆบนเส้นทางพระผู้ปราบมาร คุณงามความดีที่เกิดขึ้นได้ดึงความสนใจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ให้เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาด้วยความปลาบปลื้มปีติยินดีดังเช่นที่เกิดขึ้นภายในวัดเทพพลกรุงเทพมหานคร ภายในงานพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมกันทอดผ้าป่าและร่วมประกอบพิธีปุพพเปตพลีเพื่อประมวลบุญที่ได้กระทำผ่านมาและที่กำลังกระทำอุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับ พร้อมทั้งซึมซับความปลื้มปีติใจเก็บไว้หล่อเลี้ยงความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนใจให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม การรวมพลังสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ สร้างการเห็นอันประเสริฐให้เกิดขึ้น ซึ่งเป็นภาพที่ชาวพุทธทุกคนอยากให้เกิดขึ้นในชุมชนของตนและมุ่งหวังให้เกิดการปฏิบัติตามในวงกว้าง เพื่อให้เป็นแบบแผนอันดีงามจรรโลงไว้ซึ่งความรุ่งเรืองของบวรพระพุทธศาสนาในสังคมไทย ดังภาพที่เกิดขึ้นในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานณวัดดงเกตจังหวัดนครปฐม ที่ได้ยังความปลื้มปีติให้แก่ชาวพุทธทุกฝ่าย ที่มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน
ปลาบปลื้มยินดีที่เขาได้มาร่วม จัดกิจกรรมให้กับทางวัดดงเกตนี้นะครับ ทางวัดดงเกตก็ขอขอบคุณ คณะวัดธรรมกายทุกท่านนะครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาทอดพระป่าที่วัดดงเกตค่ะ รู้สึกว่าปลื้มมากเลยค่ะ ก่อนจะทำพิธี ทอดพระป่าก็มีการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะคะ พวกเราก็ได้กลั่นใจใสๆค่ะได้รับบุญบารมีจากหลวงปู่ที่จะเสื่อมบุญให้กับเรา
เมื่อชุมชนนะครับ สาธุชน ชาวบ้านนะครับ ทั้งบ้านวัดโรงเรียนได้ร่วมมือกันนะครับมานะครับทำบุญร่วมกันนะครับ ก็จะเกิดการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาจรรโลงศาสนานะครับ
การทำนุบำรุงวัดวาอาราม ร่วมสืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนา ในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถาน สร้างบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติให้เกิดขึ้นในชุมชนต่างๆบนเส้นทางพระผู้ปราบมาร ดังเช่นที่เกิดขึ้นภายในวัดมะเกลือ จังหวัดนครปฐม โดยความเมตตาของคณะสงฆ์วัดมะเกลือ นำโดยพระครูบวรธรรมานุสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอพุทธมณฑล เจ้าอาวาสวัดมะเกลือ พร้อมด้วยคณะพระธรรมยาตราที่มาเป็นเนื้อนาบุญ ความตั้งใจดีที่เกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง นำมาซึ่งความสมัครสมานสามัคคี ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะขยายไปสู่การฟื้นฟูศีลธรรมในสังคมไทย เพื่อจรรโลงจิตใจของพุทธศาสนิกชน และจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นอย่างมั่นคง
เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับ โครงการของหลวงพ่อนะครับ โดยท่านเจ้าวาดวัดมะเกลือนี่ท่านก็มีความปลาบปลื้มโครงการนี้มาก ก็ยัง มีความคิดว่าวันหนึ่งพระธุดงค์ จะธุดงค์มาที่วัดนี้ หรือจำวัดอยู่ที่วัดนี้
ดิฉันก็มีความ ตั้งมั่นที่จะขอเป็นลูกหลวงพ่อนะคะที่จะทำมโนปณิธานของหลวงพ่อที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและวัดใกล้บ้านใกล้ที่ทำงานอันนี้เป็น เป้าหมายที่ได้ดำเนินมาตลอดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าเป็นหน้าที่ของลูกๆทุกคนนะคะที่จะต้องช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
โครงการธรรมยาตรานี้ก็นับได้ว่า เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ สามารถที่จะ นำพุทธศาสนิกชนให้มาหล่อหลอมดวงใจเป็นอันหนึ่งเดียวกันได้ นะแล้วก็เป็นการเผยแผ่พระศาสนา ทำให้เกิดศรัทธาแก่ผู้ที่ได้พบเห็นทั่วไป แล้วยังเป็นประโยชน์กับบุคคลผู้ที่มาร่วมในพิธี เพราะแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีเป็นตัวอย่างที่ดีของบุคคลอื่น แล้วก็จะเกิดประโยชน์กับพระศาสนาก็คือจะสามารถ นำคนเนี้ยให้เข้าสู่วัดวาอาราม
ภารกิจในการกอบกู้และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ได้รับการขยายไปยังชุมชนต่างๆ บนพื้นฐานความสามัคคีของบ้าน วัด โรงเรียน ที่ให้ความร่วมมือด้วยดีมาโดยตลอด ทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากความกตัญญูกตเวทีของศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ที่ต้องการประกาศคุณงามความดีของท่านให้ชาวโลกได้รับรู้ ได้ประจักษ์แจ้งว่าท่านเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างไรต่อโลกและจักรวาล จึงได้จัดกิจกรรมธรรมยาตราขึ้นเป็นปีที่ 6 โดยมีพุทธบุตรธรรมยาตราออกไปทำหน้าที่เนื้อนาบุญ ประพฤติตนเป็นต้นแบบที่ดีงาม พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่คอยให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมอย่างใกล้ชิด เพื่อส่งเสริมการสืบสานภารกิจบนเส้นทางพระผู้ปราบมาร ให้คงอยู่คู่สังคมไทยตลอดไป